ประโยชน์ของการปรับสมดุลฮอร์โมนเพศหญิงในวัย 40 up รู้ก่อนก็คงความสาวได้ก่อนนะคะ ข้อที่ 1 ค่ะ หลายคนจะเริ่มมีปัญหาผิวแห้งค่ะ ยิบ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 เริ่มรู้สึกเหมือนมีตัวอะไรมาไต่ครีมทาผิวทั่วไปเอาไม่อยู่ริ้วรอยเริ่มมาเยอะ ถ้าเราปรับสมดุลฮอร์โมนเพศหญิงค่ะ พวกนี้จะดีขึ้นเลยค่ะ ผิวจะชุ่มชื้นขึ้น จะมีน้ำมีนวลขึ้น ริ้วรอยมันจะค่อยๆ ลดลงค่ะข้อ 2 นะคะ คือเรื่องของรูปร่างค่ะ หลายคนมีปัญหาว่า เอ๊ะทำไมน้ำหนักฉันเท่าเดิม แต่ทำไมรูปร่างฉันมันไม่เหมือนเดิม มันเริ่มเพลอะเพราะการเผาผลาญของเรามันลดลงค่ะ หลังจากที่เอสโตรเจนลดลง ดังนั้นการปรับสมดุลฮอร์โมนเพศหญิง มันช่วยการเผาผลาญดีขึ้น ดังนั้นรูปร่างเราจะกระชับนะคะ กลับมาเต่งตึงเหมือนเดิมค่ะ ข้อ 3 ค่ะ เรื่องของกระดูกค่ะ เอสโตรเจนเนี่ยมันช่วยลดการสลายมวลกระดูก ดังนั้นพอเอสโตรเจนลดลงเนี่ยการสลายมันจะเยอะค่ะ ต่อให้เราเติมแคลเซียมแค่ไหน บางทีอาจจะยังไม่เพียงพอ ถ้าเราปรับสมดุลฮอร์โมนเพศหญิง เท่ากับเราอะเสริมความแข็งแรงของกระดูกไปด้วยในตัวค่ะ ข้อ 4 นะคะ เอสโตรเจนเนี่ยมันช่วยให้สมองโล่งค่ะ และมันช่วยเรื่องของการเรียนรู้ ที่เรารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมความจำเราทำไมเราเรียนรู้อะไรช้าลงเนี่ยในวัยที่ 40 up มันอาจจะเกิดจากที่เอสโตรเจนของเราลดลงก็ได้ค่ะ และการที่เราปรับสมดุลฮอร์โมนเอสโตรเจนนะคะเรียกว่าทำให้เราสมองโล่งแล้วก็ป้องกันการเกิดอัลไซเมอร์ในอนาคตด้วยข้อ 5 นะคะ เอสโตรเจนมันมีผลต่อหลอดเลือดค่ะ เพิ่มความแข็งแรงภายในหลอดเลือดของเราด้วย มันช่วยลดคอเลสเตอรอลตัวเลวนะคะ มันช่วยเพิ่มคอเลสเตอรอลตัวดี มันช่วยเพิ่มไนตริกออกไซด์ในหลอดเลือดทำให้หลอดเลือดเนี่ยมีความยืดหยุ่น flow เลือดได้ดีนะคะ ก็เรียกว่าเพิ่มความแข็งแรงของระบบหลอดเลือดหัวใจด้วยข้อ 6 นะคะ มีอาการแห้งแสบคัน เริ่มมีกลิ่นเจ็บขณะมีเพศสัมพันธ์นะคะ เกิดจากเอสโตรเจนของเราลดลง ถ้าเราปรับสมดุลฮอร์โมนเอสโตรเจนคืนกลับมาได้ เราก็คืนกลับไปเหมือนตอนสมัยสาวๆค่ะ อาการแห้งแสบคันบริเวณจุดซ่อนเร้นก็จะหายไปค่ะ ข้อ 7 ค่ะ มีคำกล่าวนะคะว่าถ้าเราเป็นผู้หญิงที่อายุ 60-70 นะ เราอยากจะมีความรู้สึกเหมือนเราอายุ 20-30 นะคะ สิ่งหนึ่งเลยที่จะช่วยเราได้คือการนอนหลับอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ แต่บอกเลยว่าพอหลังจากที่ฮอร์โมนเอสโตรเจนเราลดลงการนอนหลับของเรามันเริ่มไม่ดีเหมือนเดิมค่ะ เพราะมันทำให้เมลาโทนินไม่ดีดังเดิม ฮอร์โมนหลับของเราเริ่มไม่ดี ฮอร์โมนสุขของเราเริ่มไม่ดี ดังนั้นการปรับสมดุลฮอร์โมนเอสโตรเจนมันช่วยคืนการนอนหลับของเราให้กลับมามีประสิทธิภาพ เป็นยาอายุวัฒนะช่วยให้เราคงความสาวได้ยาวนานด้วยค่ะ นี่คือ 7 ข้อสำคัญของฮอร์โมนเอสโตรเจนที่มันมีผลต่อทั้งความงาม แล้วก็สุขภาพที่แข็งแรงของเราดูแลตัวเองด้วยการปรับสมดุลฮอร์โมนในวัย 40 up ค่ะ เรายังไม่แก่นะคะ และเราสามารถอ่อนเยาว์อยู่ได้นาน ถ้าเรารู้เคล็ดลับข้อนี้ค่ะ